โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ ผมเนทฮะ ก็ในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาอัปเดตของแต่งตัวปืน ICR-1 กันดีกว่านะครับ ว่าในซีซั่นที่ 8 เนี่ย แล้วก็ถัดไปนะครับผมในซีซั่นถัดๆไปถ้ามันยังไม่มีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับตัวปืน ICR-1 มากเนี่ย ควรจะแต่งประมาณไหนดีนะครับผม โอเคเนาะ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ต้องบอกว่าตัวปืน ICR-1 นะครับ ความทรงพลังของตัวปืนมันนะฮะ จุดเด่นที่สำคัญมากๆของตัวปืนมันเนี่ยคือ 1. ความแม่นยำที่สามารถยิงในระยะกลางไกลได้ดีงามมากนะครับ 2. การควบคุมปืนที่ดีงามมากเลยนะครับผม เป็นการควบคุมปืนที่ง่ายมากนะครับผมไม่ยากเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น 2 ข้อโดดเด่นหลักๆเลยนะ ส่วน damage อัตราลั่นกระสุนระยะยิงเนี่ย มันถามว่าโดดเด่นไหมมันไม่ถึงกับโดดเด่นฮะ เพียงแค่ว่ามันกลางๆนะฮะ แต่จุดที่ทำให้ตัวปืนมันโดดเด่นคือยิงง่ายคุมง่ายนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของของแต่งปืนกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ชิ้นแรกเลยนะครับลำกล้องปืนนะครับผม อย่างที่ผมบอกว่าตัวปืน ICR-1 นะครับเป็นตัวปืนที่ค่อนข้างยิงในระยะกลางและไกลได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเพิ่มระยะ damage ให้มันนะครับ ODMC Marksman นะครับเพิ่มระยะ damage ไป 35 เลยนะครับผมที่สำคัญคือมันช่วยในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งแนวนอนด้วยนะครับก็ทำให้ควบคุมปืนง่ายขึ้นไปอีกนะฮะและความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยก็จะช่วยเสริมในเรื่องนี้ด้วยนะครับดีงามมากๆเลยนะฮะโดยข้อเสียนะจะเป็นในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป 12% นะฮะแล้วก็เร็วเวลาเล็งยิงจะบวกขึ้นมา 16% นะถามว่าส่งผลไหมถ้าเป็นใน BR ไม่ส่งผลนะแต่ถ้าเป็นในโหมด MP จะส่งผลนิดหน่อยนะครับผมเพราะต้องบอกแบบนี้ครับว่าตัวปืน ICR-1 มันยิงกลางกับไกลก็จริงนะผมมีในเรื่องของระยะมาช่วยในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงนะครับแต่ว่าคราวนี้นะครับผมถ้าสมมติมันช้าเกินไปเนี่ยมันก็สามารถโดนพวกปืนไวๆตีกลับได้ง่ายนะผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยปืนสายไวๆนะครับผมเยอะมากทั้ง AS Ball นะครับ M13 อย่างนี้นะครับผมแค่2กระบอกนี้ก็จุกจะตายชักแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เราเสริมในเรื่องของ R ในเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยให้กลับคืนมาได้นิดนึงเนี่ยมันเลยจะดีงามมากในซีซั่นที่ 8 นะครับผมเพราะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยปืนไวๆมันเยอะนะครับผมโอเคเนาะเพราะฉะนั้นของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากลำกล้องปืนเนี่ยเราจะมากลบข้อเสียในส่วนของลำกล้องปืนที่มันเพิ่มขึ้นมากันนะครับทั้งความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งและเวลาเล็งยิงนะฮะและของชิ้นนั้นก็คือพันท้ายนะครับผมแนะนำว่าติดตั้งแบบไม่ติดพันท้ายไปเลยนะครับเพื่อไปกลบข้อเสียที่จากตะกี้นะครับถึงบางอย่างมันจะกลบได้ไม่มิดนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่ได้กลบเลยนะครับผมโอเคเนาะคราวนี้ข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งนะตัวตุกแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมแต่ว่าแรงดีดแนวนอนเนี่ยเรายังได้กำไรฟรีๆอยู่นะซึ่งแรงดีดแนวนอนถามว่าดียังไงมันจะทำให้ปืนไม่ส่ายนั่นเองนะซึ่งปืนส่ายเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับผมสำหรับการยิงในระยะกลางกับไกลนะครับการที่ปืน R เด้งขึ้นเนี่ยเรายังควบคุมได้นะแต่ปืนส่ายเนี่ยควบคุมยากมากนะผมคือเหมือนต้องเดาใจปืนมันเลยนะครับผมการให้เราลดในเรื่องนี้ได้เนี่ยก็ยังเป็นผลดีอยู่นะครับผมโอเคเนาะ คราวนี้ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากพันท้ายนะครับผมอันนี้ผมต้องถามท่านผู้ชมก่อนว่าติดตั้งกล้องเล็งไหมนะครับถ้าสมมติใครติดตั้งกล้องเล็งก็ติดตั้งได้เลยนะฮะส่วนใครที่ไม่ได้ติดตั้งกล้องเล็งเดี๋ยวผมมาบอกของแต่งชิ้นสุดท้ายทีหลังนะครับผม คราวนี้เราได้คีย์หลัก3ชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นระยะกลางกับไกลนะครับ ลำกล้องปืนกล้องเล็งและพันท้ายนะฮะคราวนี้ต่อไปเราควรจะแต่งยังไงดีนะครับผมแนะนำว่าให้ไปเสริมในเรื่องของความคล่องตัวอีกนะครับผมคือเลเซอร์นั่นเองเลเซอร์ผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง OWC Laser Tactical ไปเลยนะครับ1ดีตรงซูมไวขึ้นด้วยนะครับ2คือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนะก็เรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับมันยังเขาเรียกว่าเสริมความคล่องตัวให้เราพอสามารถไปสู้กับ S4 กับ M13 ได้ในบางจังหวะนะครับผมโอเคเนาะคราวนี้ก็จะมีข้อเสียคือเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับแต่ผมบอกทุกคลิปเลยว่าเลเซอร์ช่วยเล็งเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันนะครับเพราะว่าเลเซอร์มันจะเปิดเฉพาะตอนซูมยิงนะครับในส่วนของเลเซอร์ Tactical นะครับและจังหวะเราซูมยิงก็คือจังหวะให้เราสังหารศัตรูนั่นเองนะครับผมโอเคนะ คราวนี้ของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ magazine นะครับ magazine นะครับอันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นใน BR ผมจะไม่แนะนำให้ติด magazine นะถ้าเป็นใน BR ติดตั้ง ใต้ลำกล้องเป็น Ranger Foregrip ไปเลยก็ได้นะครับเสริมความการควบคุมปืนแล้วก็ความแม่นยำไปอีกแต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าคุมปืนได้โอเคแล้วนะครับก็ติดตั้ง Strike Foregrip ไปก็ได้นะครับผมอันนี้คือใน BR นะฮะใน MP ติดตั้ง magazine นะครับ เป็น 40 round Fast Reload ก็เพียงพอแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปถึง 50 round Fast Reload นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลเลยนะครับว่าชื่นชอบแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าสมมติท่านผู้ชมชอบ reload ไวกว่าก็ 40 round Fast Reload แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมชอบกระสุนเยอะๆกว่า 50 round Fast Reload นะครับผมโอเคเนาะโดยที่ต่างกันอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงที่เป็นข้อเสียนะฮะ50 ราวคือมันจะซุมยิงช้ากว่านิดนึงนะครับผมนิดนึงนะครับซึ่งอันในส่วนของตรงนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมเลือกเลยนะครับว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมเป็นสายที่เอาแบบเข้าไปสู้ในระยะใกล้ด้วยนะครับติดตั้ง 40 round Fast Reload นะแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงแบบกลางไกลอย่างเดียว 50 round Fast Reload ก็ดีงามนะครับโอเคเนาะคราวนี้นะครับถ้าสมมติใครไม่ติดกล้องเล็งนะฮะ ถ้าสมมติใครไม่ติดตั้งกล้องเล็งของชิ้นสุดท้ายนะครับผมแนะนำว่าใต้ลำกล้องนะครับเป็น Strike Foregrip เลยนะครับเพื่อลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมทำให้ตัวปืนเนี่ยกลับมาสมดุลในเรื่องของแรงดีดนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำอีกครั้งนั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมจะขออนุญาตติดกล้องเล็งแล้วกันนะครับผมเพราะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะต้องติดตั้งกล้องเล็งนะครับเพราะว่า ยิ่งยิงไกลนะครับไม่มีกล้องเล็งมันค่อนข้างยากนะครับผมโอเคเนาะคราวนี้เราก็ไปทดสอบตัวปืนกันดีกว่านะครับว่าพอแต่งปืนแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับขั้นแรกนะครับเรามาดูในเรื่องของ damage ก่อนดีกว่านะครับ อกนะฮะ28นะครับท้อง26นะครับผมส่วนอื่นๆของร่างกายก็เป็น26หมดเลยนะครับส่วนหัวก็จะกลายเป็น31นะครับนั่นเท่ากับว่าจะยิงส่วนไหนของร่างกายก็แล้วแต่ต้องใช้4นัดในการสังหารศัตรูนั่นเองนะครับ ต่อไปนะฮะเรามาดูในเรื่องของระยะ damage กันดีกว่านะฮะว่าจะ damage เท่าเดิมที่ระยะเท่าไหร่นะอย่าลืมนะครับ28 26นะครับผมทดสอบที่ระยะ20เมตรนะครับ28 26เท่าเดิมนะฮะต่อไป40เมตรนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น22กับ20นะครับก็กลายว่าต้องใช้5นัดในการสังหารศัตรูนะครับถ้าเป็น30เมตรล่ะ30เมตรนะครับ30เมตรจะเป็น26กับ24นะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงอกนะครับในระยะ30เมตรเนี่ย4นัดตายเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าสมมติยิงส่วนอื่นปั๊บ5นัดนะครับผมโอเคนะหรือคือท่านผู้ชมสามารถยิงอก2นัดแล้วก็ส่วนอื่น2นัดได้นะผมศัตรูก็ตายภายใน4นัดเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของความไวในการ reload กันดีกว่านะครับ นี่นะความไวในการ reload ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ reload ไวมากนะครับนี่นะฮะ สวัสดแฟลบ สะบัดแฟลบเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหค่อนข้างจะ reload ไวนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยจะทำให้ตัวปืน ICR-1 นะครับสามารถสแปมยิงใส่ศัตรูเนี่ยได้ง่ายนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างจะดีงามมากเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ในการกดดันศัตรูให้แบบศัตรูเนี่ยหยุดในการเคลื่อนไหวในส่วนนั้นได้นะครับก็สามารถช่วยเพื่อนได้หรือแบบคุมเชิงศัตรูแบบนี้ก็ทำได้ง่ายมากเลยนะครับต่อไปนะครับทดสอบในเรื่องของแรงดีดแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกันดีกว่านะครับในระยะ10เมตรนะครับผม เราจะยิงแบบคุมนะครับ คุมง่ายมากเลยนะครับผมคือแทบไม่ต้องคุมเลยนะครับผมคือเลื่อนลงมาเป็นแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม เนี่ยฮะก็สามารถคุมปืนได้อย่างง่ายดาย easy มากเลยนะครับผมกระสุนค่อนข้างจะกระจุกกันโอเคนะครับผมไม่ได้ดีดห่างจากกันไปไหนเลยนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหม เรียกได้ว่าสแปมอยู่จุดเดียวแทบจะตลอดเลยนะครับมีแค่เพียงแค่ชุดหลังๆเนี่ยมันจะมีเอี้ยวซ้ายนะครับผมแต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆนะฮะเราไม่จำเป็นต้องยิงถึงขนาดนี้ศัตรูก็ตายแล้วนะครับผมนอกจาก BR นะครับอันนี้ MP นะผมเนี่ยยิงแค่นี้ศัตรูก็ตายแล้วนะแต่ถ้าใช้ใน BR อาจจะต้องยิงเยอะหน่อยนะครับเพราะมีทั้งเกราะนะครับผมมีทั้งเลือดนะครับ ผมและศัตรูอาจจะปั๊มเกราะอีกโอ้โหก็ยิงกันยาวๆเลยนะครับผมก็การใช้งานของตัวปืน ICR-1 นะผมพยายามทิ้งระยะห่างกับศัตรูนะครับให้เรามีจังหวะได้ยิงศัตรูก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะต่อไปนะครับไปดูในส่วนของเกมเพลย์กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะครับโอเคครับผมเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอย่างที่ผมบอกว่าเราต้องพยายามจะคุมเชิงให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ผมมาเล่นโหมด Domination เพราะว่าได้โหนดแคนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะยึดจุดนี้ก่อนนะครับโอเคเรายึดจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปาระเบิดไปนะครับผม สไลด์มาไม่มีอะไรนะครับโอเคผมพยายามจะเขาเรียกว่าดึงพื้นที่กับศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมแนะนำว่าให้หาจุดแบบนี้แล้วก็คอย cover ศัตรูเพื่อยิงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดจังหวะอย่างนี้นะครับ เราอาจจะตายได้นะครับผม นี่นะข้อดีของการเพิ่มความจุ magazine มานะผมแล้วก็ reload ไวมันทำให้เราสามารถดูได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเปิด UAV ไปนะครับ วางป้อมนะครับผมวางเบี้ยวๆด้วยนะครับ โอเคครับผม นี่นะพยายามกดดันไว้นะครับในจุดแต่ละจุดกระตุกกระตุกไม่เอาไม่เอาไม่กระตุกนะครับไม่กระตุกนะครับอัดคลิปอยู่นะครับผม จังหวะที่อัดคลิปนะครับปัญหาเยอะนะครับผมจังหวะไม่อัดคลิปไม่มีปัญหานะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมโอเค โอเคครับผม อุ้ยกระสุนหมด โอเคครับ วาย ระยะใกล้ก็ยิงไปเลยนะครับผม มันก็ค่อนข้างจะเป็นอัตราการลั่นกระสุนที่60เนี่ยมันกลางๆนะครับด้วยความที่อัตราลั่นกระสุนเนี่ยมันกลางๆแบบนี้เนี่ยมันทำให้การยิงแต่ละนัดของเราเนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำในระดับหนึ่งและควบคุมได้ง่ายนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะจบครึ่งแรกแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วเดี๋ยวแล้วทำไมตรงนี้ต้องมีป้อม2อันละฮัลโหล ใจเย็นๆนะจ๊ะ มีศัตรูนะครับโอเคครับผมป้อมเล่นงานไปเรียบร้อยนะครับไม่มีศัตรูนะครับโอเค แล้วก็อย่างหนึ่งนะผมการ pre-fire แต่ว่าการ pre-fire จะไม่ค่อยได้ใช้กับปืนสายแคมเท่าไหร่นะผมการ pre-fire นะผมใช้สำหรับพวกปืนสายบุกอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยใช้ปืนสายแคมแล้วเอาไปบุกนะครับการ pre-fire ก็จะช่วยได้นะครับ pre-fire คืออะไรนะผม pre-fire คือสมมติว่าถ้าผู้ชมคาดว่าศัตรูต้องมาเนี่ยครับแล้วก็ยิงไปก่อนแบบนี้นะครับผมแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการ pre-fire นะครับซึ่งข้อดีของมันเนี่ยมันจะทำให้สมมติว่า ท่านผู้ชมเนี่ย ไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าท่านผู้ชมยิงไปก่อนที่จะรู้นะครับผมเราจะไม่เสียเวลาในการซูมยิงเลยนะครับผม มันจะประมาณอย่างนั้นนะครับผมมันกลายเป็นว่าเราได้เปลี่ยนศัตรูขึ้นมาก่อน1จังหวะนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเราเนี่ยเป็นปืนสายแคมด้วยนะครับผมการให้เรา pre-fire เนี่ย มันก็จะช่วยลดระยะห่างกับศัตรูได้นะผมในเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนเนาะ เพราะว่าเรายิงไปก่อนนะครับผม นอกจากว่าศัตรูเนี่ยก็ เขาเรียกว่าดักรอเราอยู่เหมือนกันนะผมจังหวะแบบนี้เนี่ยก็อาจจะแพ้ได้นะผมเพราะว่าถ้าเจอปืนอัตราการลั่นกระสุนสูงๆเนี่ยเจอรูดแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับผมโอเคเนาะ อู้ศัตรูเยอะเยอะเยอะ แต่ว่าตรงนั้นเพื่อนตั้งป้อมไปแล้วนะครับผมน่าจะปลอดภัยแล้วแหละเพราะงั้นผมตั้งตรงนี้ด้วยเลยละกันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้คนค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเพราะว่าเป็นสงครามแคนด้วยเนาะและเดี๋ยวนี้คนเล่นบนคอมค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับผมก็สนุกขึ้นมากเลยนะครับผมขอบพระคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ไม่รู้ว่าดูของผมมาแล้วก็มาเล่นบนคอมเยอะขึ้นหรือเปล่าแต่ยังไงผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่แน่เข้าหัวไปสิ โอเคครับ เมื่อวางป้อมตรงนี้ค่อนข้างจะดีงามมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องจำไปใช้แล้วของคุณอดัม1995นะครับ คุณอดัม1995 กับคุณ Angry Ant นะครับมดโกรธนะครับผมค่อนข้างจะเก็บเรียบไปหมดเลยเนี่ยด้วยความที่ตัวปืนเราไม่ใช่สายบุกด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการให้สังหารเนี่ยมันก็จะค่อนข้างช้ากว่าสายบุกนะครับผมโอเคนะครับเพราะสายบุกเขาจะไปเดินพัวพันในระยะหน้าอยู่แล้วนะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับแต่ว่าสายแคมจะอยู่บริเวณกลางๆหรือไกลๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้มากๆเลยนะฮะก่อนจะจากกันไปก็ฝากร่วมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะหรือถ้าอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถแชร์คลิปนี้ก็ได้นะผมหรือสมัครสมาชิกช่องมาก็ได้นะผมเพียงเดือนละ35 บาทนั่นเองผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่เป็นไรจริงๆละ Adios นะครับบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。